ได้นำข้าวสารนะครับไข่ไก่แล้วก็น้ำดื่มเนี่ยมาช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับให้กับชาวบ้านนะครับในหมู่บ้านเอื้ออาทรตรงนี้นะครับก็นำมาจำนวน100ชุดนะครับเพื่อมาเยียวยาเบื้องต้นก่อนนะครับเพราะว่าหวังว่าจะรอทางภาครัฐมีมาตรการเยียวยาคนจังหวัดชลบุรีในเร็วๆนี้นะครับชลบุรีเนี่ยจะประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมเข้มสูงสุดนะครับก็น่าจะมีการเคอร์ฟิวหลังวันที่ 20 นี้ช่วงเวลา 3 ทุ่มถึงตี 4นะครับก็เนื่องจากเราก็รู้กันอยู่ว่าตอนนี้ยอดในอำเภอศรีราชาเราค่อนข้างจะสูงมากนะครับก็อยากให้ทุกท่านเนี่ย ทำตามมาตรการนะครับของทางสบคนะครับที่ได้ขอความร่วมมือในการ งดออกจากบ้านนะครับในเวลา 3 ทุ่มถึงตี 4นะครับเพราะว่าเพื่อเป็นการป้องปรามนะครับถึงแม้ว่าอาจจะช่วยได้มากได้น้อยแต่ก็อยากให้ทุกคน ได้ร่วมกันทำตามอย่างมาตรการนะครับ
ขอบคุณสสหนึ่งและทีมงานนะคะ และเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เอาข้าวสารไข่แล้วก็น้ำมาแจกนะคะ ขอบคุณป๋ายอดด้วยที่ให้เงิน ตอนนี้ก็ลำบากกันทุกคนนะคะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้จากทางนี้ก็จะทุ่น ไปอีกหน่อยนึงหลายๆวัน ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราทำมาหากินเป็นยังไงบ้าง
อ๋อตอนนี้ทำมาหากินแย่รถเคยวิ่งได้วันละ 4-5 ได้วันละเป็น10 เที่ยวตอนนี้เหลือ2เที่ยวเพราะเรือจากเกาะสีชังมาแค่4เที่ยว บางลำบางเที่ยวมาก็ไม่ได้คนเลย อย่างเมื่อเช้านี้คนมาเต็มเลย ไม่ได้คนขึ้นรถคันคนเดียว แล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีใครได้สักคันหนึ่ง ตะกี้แฟนก็เข้ามาบ่นอยู่
แล้วเราหลังจากนี้เราจะปรับตัวยังไงครับ เพื่อที่จะเข้ากับสถานการณ์
ก็ต้องอยู่ให้ได้อะยังไงก็ต้องอยู่ให้ได้ ก็ดีก็อย่างนี้ได้มาอย่างนี้ก็ดีไปอย่างนึง
ไม่มีตังค์เลยต้องให้ตังค์ก็ต้องอัดฉีด นะครับสส เด็กไม่ใช่นักมวย ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ พิเศษเลยอัดฉีดไว้ เฮ้ยที่ปรึกษาแป๊บนึงครับ ช้าหน่อย ดีมากครับ
หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
ช้าครับช้า